ดีครับทุกคน พาเพื่อนๆมาลุ้นปลาเบ็ดทุกคน ผมใส่ไว้แล้วละแต่ผมจอบเบิ่งว่าเขาจะมีปลากินบ่ทุกคน แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้แล้วละทุกคนตัวหนึ่ง ใส่ไว้คราวเดียวเขาก็กินเลย ทีนี้รอลุ้นอีกว่าเขาจะมีปลามากินอีกบ่ ว่าแถวนี้ก็บ่ค่อยมีปลาปานใดทุกคน ว่าไอ้ เขาตกเบ็ดกันหลายทุกคน สงสัยเขาจะตกไปหมดบ่หรือจังใดบุ มานั่งรอลุ้นนำกันทุกคน ผมใส่ไว้สามหลัง ผมก็นั่งมองอยู่ทุกคน รอลุ้นนำกัน ได้มาละตัวหนึ่งประมาณ2 โลได้อยู่ทุกคน กับบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งสำเนาะ ฉุกเฉินแฮงโพด ใส่แป๊บเดียวหันกลับหลังมาก็ตามเลย เป็นปลาชะโดทุกคน เฮ็ดส้มแซ่บอยู่ปลาชะโดนี่ ถ้าคนเฮ็ด แนวอื่นเป็นเก่งๆก็แซ่บคือกันละทุกคน ผมนั่งซุ่มอยู่ หมดส่ำนั้นบ่ปลานะมีอยู่ตัวเดียวส่ำนั้นบ่ รอลุ้นนำกันครับ รอลุ้นนำกันว่าเขาจะกินบ่ ตอนแรกก็ว่าจะมามุดน้ำยามรอบมองนี้แล้วทุกคน พอดีเบิ่งไปเบิ่งมาน้ำลึกหลายโพดทุกคน บ่กล้ามุด ลำพังมุดยามซื่อๆก็บ่มีปัญหาหรอกทุกคน สำคัญว่าผมเอามัดเสือกไว้5 เส้นทุกคนจะไปแก้เสือกแนวใดบุ คิดเบิ่ง คิดไปคิดมาแล้วก็เลยบ่มุดซ้ำ อีกอย่างค่อนข้างเงียบนำทุกคน <laughs> ต้องมีคนหาปูหาปลาอยู่ใกล้ๆหลายๆคนก็ไคแน่เนาะ อันนี้อยู่ผู้เดียว ช่วงนี้ค่อนข้างเงียบทุกคน ใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็บ่ค่อยมีไผลงมาปานใดเนาะ มาลุ้นปลาอยู่ทุกคน เขาก็ยังบ่กินจักเทื่อนี่ ได้ไปตัวเดียวแล้วเงียบต้อมไปเลยทุกคน ใส่ปับหันหลังปับตามตุ่มปับเลย ว่าจะถ่ายรูปเพื่อนๆได้เบิ่งแล้วบ่ได้ถ่ายซ้ำ เขาแบบฉุกเฉินแฮงโพด ปล่อยไว้นานก็ย้านเขาหลุดทุกคน บ่กินเลย ยังบ่กินเลย ว่าจะมุดน้ำยามรอบก็บ่กล้ามุด ลึกแฮงโพดประมาณ3 เมตรกว่าๆแหละทุกคนเนี่ยอยู่หม่องผมตั้งกล้องนี่ล่ะในหม่องพุ่มไม้นี่ล่ะทุกคน ตอนน้ำตื้นๆก็บ่เป็นตาย้านนี่ทุกคน เพราะน้ำเขาลึกนี่ก็น้ำเขาขึ้นมานี่ก็เป็นตาย้านแน่อยู่ ข้างบนนี่น้ำบ่อนี่ที่ทุกคน น้ำจะค่อนข้างอุ่นเด้ ถ้ามุดลงไปลึกๆนี่น้ำก็จะเย็นเจี๊ยบเลยล่ะข้างล่าง จะเย็นจ่อยๆเลยล่ะน้ำข้างล่าง ว่า อันว่าจะไปแก้เสือกแนวได้มัดเสือกไว้ตั้ง5 เส้น ถ้าบ่มัดไว้ก็บ่ได้ทุกคน หาลางเทื่อถ้าน้ำเขาขึ้นสูงหลายรอบเขาก็จะปลิวหายไปเราต้องมัดป้องกันไว้ เพราะว่าน้ำหั้งเทื่อยามเขาขึ้นเขาก็ขึ้นมาวาบวาบทุกคน ยามเขาบกหั้งเทื่อเขาก็บกวาบวาบ คือจังมื้อนี้ล่ะน้ำอาจจะเต็มพิกัดอีก 2-3 มื้อน้ำอาจจะลดลงอีกเมตร 2 เมตรก็ได้ มันก็บ่มีหยังแน่นอนทุกคน ก็พาเพื่อนๆมาลุ้นก็ยังบ่กินจักเทื่อเนาะนี่ นั่งเบิ่งอยู่ เงียบจีซีอยู่ทุกคน ก็ตกปลาหลายโพดทุกคนก็เลยบ่ค่อยเหลือปานใดปลาชะโดก็ได้ ถ้าเขาบ่ตกก็สิมีหลายอยู่ นี่เขาก็ตกกันทุกมื้อเนาะ ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่คนยามเขาว่างเขาก็มาตกกัน ก็เลยบ่ค่อยเหลือปานใด ก็เลยบ่ค่อยมีปานใด แต่ผมก็ได้หลายโลแล้วทุกคนคิดไปคิดมาปลาชะโดก็ได้ บ่แม่นแต่ผมใส่มานี่บ่แม่นผมได้40-50โลแล้วมั้ง คิดเบิ่งคักๆละ หาลางมื้อก็10กว่าโลหาลางมื้อก็15โลก็มี แต่ลางเทื่อผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งปานใด ยามได้หาลางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายเพื่อนๆได้เบิ่งเลย คือจั่งโตแรกที่ผมได้มานี่ล่ะก็บ่ได้ถ่ายเพื่อนๆได้เบิ่งซ้ำ ก็ประมาณ2โลได้อยู่ทุกคนประมาณนั้นล่ะ ประมาณ2โลได้อยู่ ก่อนหน้านี้ก็ได้โตละ5โลกว่าก็ได้มา2เทื่อเนาะก็บ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งอีก โตหนึ่งน่ะ5โล4ขีดทุกคน อีกตัวหนึ่งนั่น5โล5ขีด ก็ถือว่าใหญ่เดะทุกคนปลาชะโดตัวละ5โลกว่านะถือว่าใหญ่เติบอยู่ นอกนั้นก็มี2โล3โลส่วนมากก็2โลกว่า3โลกว่า4โลนี่ ก็ได้บ่อยอยู่ทุกคน แต่โลกว่าๆนี่ก็ บ่ค่อยได้ปานใดทุกคน เสียงเรือยนต์เขาขับเรือยนต์ทุกคน เห็นบ่พูนเห็นบ่เรือเขาขับเรือยนต์ทุกคนเห็นบ่ โอ้ มองเห็นบ่เนาะ เขาขับเรือยนต์ทุกคนพุ่น ขับ800,000เลยทุกคน เขาไปหาขุดมันทุกคน บางคนว่างๆเขาก็ไปหาขุดมันเล่นทุกคน มันแซงเนาะ แถวบ้านผมก็เอิ้นมันแซงทุกคน มันที่เขาอยู่ในป่าในดงเกิดเองธรรมชาติทุกคน เขาไปขุดกัน คนก็เอาไปเฮ็ดของหวานเนาะ นานๆกินเทื่อหนึ่ง เขาค่อนข้างจะเหนียวนุ่ม ค่อนข้างจะแซ่บเด้ทุกคน ผมว่า ผมก็กินเบิ่ง ผมก็ว่าค่อนข้างจะแซ่บอยู่ เอาเฮ็ดของหวานทุกคน ก็แซ่บดีอยู่เด้ล่ะ ผมกินเบิ่ง เป็นมันธรรมชาติเนาะ หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกทุกคน หัวน้อยๆนะ นอกจากว่าต้นใดเขาสมบูรณ์แน่ก็มีหัวใหญ่ก็มีแน่อยู่ล่ะ เฮ็ดของหวานนี่ โอ้ย ผมมักหลายทุกคน แซ่บโพดแซ่บโพ แซ่บหลายอีหลีอีหลอ คนในชุมชนเขาก็มัน ยามเขาว่างๆเขาก็พากันไป น้ำหลายๆจั่งซี้ก็ผู้ชายทุกคน ผู้ชายก็พายเรือเนาะ ผู้หญิงก็นั่งไป หาลางคนก็คือจั่งเมื่อกี้ ลางคนก็ผู้ชายเนาะ เพิ่นก็ขับเฮือยนต์ไปหาขุดเล่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะ ตอนน้ำน้อยๆก็ส่วนมากก็มีแต่ผู้หญิงเขาพายเรือไปกันเองนะทุกคน พอพายเรือลำหนึ่งเขาก็ไปกันสามสี่คนเนาะ เอาเรือมาจอดไว้ เขาก็ไปหาขุดกันในป่าในดง ลางเทื่อถ้าน้ำลดกว่านี้ ถ้าบ่แม่นฤดูเก็บเกี่ยวนะ โอ้ย คนต่างถิ่นเขาก็มาหลายเด้ทุกคน แต่ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนเคยเบิ่งคลิปเก่าๆผมนะ เสียงเขาเว้ากันเย้าๆเย้าๆ แต่ผมบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ เขาพากันไปหาขุดมันกันทุกคน คนต่างถิ่นนี่ทุกคน เขามาไกลเด้ บางคนก็มา 5 โล 6 โลพุ้นเด้ เขามาหาขุดมันอยู่แถวนี้ เขาพากันขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ ขี่มาแล้วก็เอารถมาจอดไว้นำป่านำดงแถวหมู่นี้ทุกคน เขาก็ไปหาขุดมันกันเนาะ มันก็มีความสุข มักไผมักมันเนาะ ซี้แล้ววิถีชีวิตบ้านนอกเนาะ หาลางเทื่อยามว่างๆก็พากันไป แต่ว่าเว้าพื้นม่วนมันก็บ่ม่วนคือสมัยก่อนดอกทุกคน หน้าฝั่งนี่ ฝั่งที่ผมถ่ายมานี่ ฝั่งที่ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงสว่างเนาะ ไฮ่นาส่วนหลายก็ประมาณ 90% เขาก็เก็บเกี่ยวกันหมดแล้วทุกคน ว่ามีแต่ข้าวอายุสั้นทุกคน มีบางคนที่เขารวมตัวเอาข้าวอายุยาวไปหว่านไว้ก็มีทุกคน เป็นข้าวหอมมะลินะ แต่คนส่วนหลายนี่ 90% นี่ เขาจะเฮ็ดนาข้าวอายุสั้นหมด เพราะว่าฝั่งจั่งนี้น้ำจะท่วมไวทุกคน เขาก็เลยเอานาข้าวอายุสั้นเฮ็ดกันเนาะ ก็มีอยู่ประมาณ 10% นี่ล่ะที่เขาเอาข้าวหอมมะลิไปลง ข้าวหอมมะลิมาลงนี่ส่วนหลายเลยล่ะ 99% ส่วนหลายแทบบ่ได้กินนี่ทุกคน น้ำจะท่วมหมด เฮ็ดได้แต่นาอายุสั้นนะ นาอายุสั้นบางปีก็บ่ได้คือกัน แล้วแต่ปีมันทุกคน แล้วแต่ปี ปีน้ำหลายน้ำน้อยเนาะ แต่ละปีก็แตกต่างกันไป จั่งซี้ละวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ ยามแล้งก็แล้งสุดขั้วทุกคน แล้งโพดแล้งโพ จนข้าวตายหมดก็มีทุกคน ยามฤดูฝน ยามมีฝนแหน่ก็ ข้าวกำลังงาม กำลังยืนต้น กำลังแตกกอ กำลังออกรวง หาลางเทื่อฝนก็มาเกินประมาณ เฮ็ดให้นาข้าวเสียหาย น้ำท่วมนาข้าวก็มี ออกข่าวออกทีวีก็บ่อยๆ อยู่เนาะ จั่งซี้ละวิถีชีวิตชาวนา แต่ก็ยังพากันเฮ็ดอยู่ ก็จักจะเฮ็ดจั่งใดเนาะ พ่อแม่ก็พาเฮ็ดมาตั้งแต่หนุ่มแต่น้อยละ ก็เลยพากันเฮ็ดไปพอปานนั้นทุกคน ลางเทื่อก็บ่ได้กำไรดอก เฮ็ดปีหนึ่งก็ได้ ปีหนึ่งลางเทื่อได้ จั่งได้กำไรอีหลีก็ตีไป 20,000 30,000 ส่ำนี้ หักค่าปุ๋ย ค่ายา ค่ารถไถ ค่าไถพรวน ค่าไถหว่าน ค่ารถเกี่ยว โอ้ สารพัดสารเพ นี่แรงงานเจ้าของบ่เคยได้คิดดอกทั้งชีวิตทุกคน <laughs> น้อยนักน้อยหนาเด้อ ชาวนาว่าค่าแรงเจ้าของเป็นแนวใดก็แทบบ่ได้รู้เรื่องเลย ว่าจะค่าแรงเจ้าของมีนำเขาบ่ แต่ก็เฮ็ดไว้พอปานนั้นล่ะทุกคน นี่ล่ะวิถีชีวิตชาวนา เฮ็ดนาข้าวให้ประชากรโลกได้กินเนาะ ก็คงจะได้บุญแหน่อยู่ละมั้ง แม่นบ่ทุกคน แต่ก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆ อยู่ บางคนเขาก็บ่อันนี้ดอกทุกคน เด็กรุ่นใหม่บางคนเขาก็บ่เฮ็ดติทุกคน เขาเริ่มรู้แล้ว เขาเริ่มบ่เฮ็ดแล้วทุกคน ว่าเฮ็ดนาเฮ็ดก็มีแต่ขาดทุน ขาดทุน เขาเริ่มบ่เฮ็ดแล้วเด้ เด็กรุ่นใหม่ๆ เทื่อก็ได้ ก็เริ่มขอพ่อแม่ผู้ใดมีที่ดินว่างเปล่าหลายๆลางเทื่อคนก็ขอพ่อแม่ไปเฮ็ดแนวอื่นเนาะ ปลูกสวนแหน่เฮ็ดเป็นสวนผลไม้แหน่บางคนก็เลี้ยง กบแหน่ เฮ็ดไป ที่มันแตกต่างบางคนก็เฮ็ดเป็นสวนกล้วยเนาะ แต่ซุมื้อนี่ก็ค่อนข้างจะฮิตที่ทุกคนบางคนก็เฮ็ดสวนกล้วย กล้วยสายพันธุ์นี่หยังทุกคนที่แพงๆเนี่ยถ้าเขาวางขายตามห้างสรรพสินค้านะ3 ลูก 3 ลูก 20 30 บาทนะทุกคนค่อนข้างจะแพงเขาเอิ้นกล้วยหอมกล้วยหอมนะทุกคน ซุมื้อเริ่มฮิตเด้อแล้วก็ขายดีนะทุกคน รสชาติเขาก็บ่ค่อยแซ่บปานใดเดะทุกคนผมลองกินเบิ่งแล้วแต่ว่าเขาค่อนข้างแพงเนาะคนมักแนวใดลูกเขายาวแล้วก็ปลูกง่ายดูแลง่ายทุกคน ถ้าลางเทื่อที่ดินไร่หนึ่งจั่งซี้ก็ ถ้าคำนวณกับเฮ็ดนาแล้วก็ เขาก็ได้หลายกว่าเฮ็ดนาได้หลายแฮงนี่ทุกคน เห็นเพื่อนๆบางคนเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นว่าก็เปรียบเทียบแล้วก็ได้หลายกว่านาเนาะ คือจั่งนานี่ปีหนึ่งนี่ได้เก็บเกี่ยวเทื่อหนึ่งหักค่านั่นค่านี่คือผมบอกนั่นล่ะ ก็บางปีก็ได้กำไรบางปีก็ขาดทุน <laughs> แต่ค่าแรงบ่ต้องเว้าฮอดดอกเว้าพื้นว่าหักค่าใช้จ่ายนะทุกคนก็ยังเหลือแหน่นิดๆหน่อยๆอาศัยว่าเจ้าของได้กินข้าวนำก็แค่นั้นล่ะทุกคนวิถีชีวิตชาวนาเฮาเนาะ กะส่วนมากกะหาเฮ็ดอาชีพเสริมเอาเด้อคนส่วนหลายซุมื้อเนาะ เพิ่นก็เริ่มเรียนรู้แล้วเนาะบางคนก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหน่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปพอได้มีอาชีพเสริมทุกคน บางคนก็อาจจะมีบ่อปลาไว้เนาะ อาจจะเอาปลาไปปล่อยไปหยังไว้ไปซื้อผ้าด่างเขียวมากันไว้พอให้มีรายได้เข้าทุกมื้อทุกมื้อเนาะทุกคน จะรอแต่เฮ็ดนาเฮ็ดนาอย่างเดียวมันรายได้ปีละเทื่อนี่มันก็บ่ไหวเด้ พอเขาจะออกรวงแล้วจะได้หมากได้ผลบ่แค่นั้นเอง ไหนต้องถึงราคาอีกราคาจะตกบ่ราคาจะขึ้นบ่ทุกคน โอ้หลายอย่างหลายแนวเด้ เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆเพิ่นก็เลยเรียนรู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่นก็เลยสลับปรับเปลี่ยนเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยอันนี้นะ เพิ่นก็เลยอิหยังนี่ บางคนมีที่แปลงใหญ่ๆก็ขอพ่อแม่ไร่หนึ่งสิไปเฮ็ดแนวอื่น บางคนก็ที่สูงแน่ก็ปลูกเป็นมะพร้าวน้ำหอมก็ได้เก็บเกี่ยวก็ได้ขายอยู่ทุกคน บางคนก็ปลูกกล้วยนะกล้วยที่ผมบอกนะเขาเอิ้นกล้วยหอมกล้วยหอมหน่วยยาวๆนะทุกคน ก็มีรายได้เด้ขายในตลาดคนก็ซื้อดีเด้กล้วยสายพันธุ์นี่ อีกอย่างก็ขายแพงสำเนาะ หวีหนึ่งหวีหนึ่งบ่แม่นถูกๆเลยที่เขาขายซื้อขายก็ถือว่าค่อนข้างดีเด้ทุกคน ก็น่าสนใจ บางคนก็ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาหยังไปสารพัดสารเพก็พยายามเสาะหาเรียนรู้เอาเนาะ บางคนก็ประสบผลสำเร็จแน่บางคนก็บ่ประสบผลสำเร็จก็มีหลายอยู่ทุกคน สี่แล้ววิถีชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะดีแต่ว่าคนบ้านนอกก็ ส่วนหลายก็ บ่ค่อยมีหนี้มีสินปานใดทุกคนก็อยู่ค่อนข้างง่ายๆสบายสบายอยู่ สมัยก่อนแฮ่งบ่มีหนี้เลยทุกคนพอสมัยซุมื้อก็เริ่มมีหนี้มีสินแล้วล่ะ คนอยู่บ้านนอกก็ได้เริ่มกู้เงินกู้ทองเป็น <laughs> ซุมื้อ ก็ถือว่า มันก็ ถ้าเฮาเป็นหนี้เขาการต่อสู้ของเฮาก็เพิ่มขึ้นเนาะจะให้เฮานั่งอยู่ซื่อๆคือบ่มีหนี้มันก็เป็นไปบ่ได้ทุกคน บางคนก็บ่มีเงินเป็นก้อนเนาะคือจั่งอยากได้รถจั่งซี้ เห็นหมู่เขามีรถก็อยากได้รถคือเขา เฮาก็ต้องดิ้นรนแล้วไปกู้หนี้ยืมสินมา มาซื้อรถซื้อลาคือเขา พอซื้อมาแล้วก็จะอยู่ซื่อๆบ่ได้ต้องหาเงินผ่อนเงินส่งอีกทุกคน <laughs> ก็เลยเฮ็ดให้ ซุมื้อนี้คนแบบจั่งใดล่ะคล้ายๆขยันเองโดยอัตโนมัติ แบบมันมีหนี้มีสินบังคับเนาะ คนเฮาถ้าบ่มีหนี้มีสินมันก็สบายแล้วโลกทั้งใบนี่ อยากกินก็กินอยากนอนก็นอนเนาะ ก็ถือว่า ดีอยู่ทุกคนแต่เฮ็ดจั่งใดเนาะห่าลางเทื่อเฮาบ่มีเงินก้อนเนาะ เห็นเขามีรถเฮาก็อยากได้รถเห็นเขาหมู่เขามี บ้านใหม่ๆก็อยากได้บ้านแต่ว่าเฮาก็บ่มีทุนมีรอนมันก็ คนเฮาความโลภเนาะ เฮ็ดจั่งใด ถ้าบ่มีความโลภมันก็ ค่อนข้างดีอยู่ การจะเฮ็ดหยังบางเทื่อเฮาก็ต้องสำรวจตรวจตาเบิ่งตัวเฮานำเนาะว่าเฮามีแรงพอบ่เฮามีรายได้บ่เฮาก็ต้องค่อนข้างจะวางแผนอยู่ทุกคน คนเฮาถ้าขาดการวางแผนเนี่ยโอ้ การจะมีหนี้มีสินนี่มันหนักนี่ทุกคนมันค่อนข้างลำบากหลายเด้ ถ้าเฮาขาดการวางแผน เฮายืมเขามาจั่งซี้ เฮาตกลงกันกับเขาจั่งใด เฮาต้องใช้เขาจั่งใด รายได้เฮาเป็นจั่งใด เฮาค่อนข้างจะต้องวางแผนค่อนข้างดีเติบอยู่ทุกคน ถ้าเฮาขาดการวางแผนเนี่ย โอ้ แย่เด้ บางคนก็บ้านแตกสาแหรกขาดเด้ทุกคน แม่นบ่ บางเทื่อจั่งซั้นแล้วความโลภของคนเนาะ ถ้าคนเฮาบ่มีความโลภก็อยู่แบบพอเพียงมันก็ง่าย มันก็สบายอยู่ แต่เฮ็ดจั่งใดความโลภของคนเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาลำบาก ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังทุกคน สรุปแล้วมานั่งลุ้นปลาอยู่นี่ก็ 20 กว่านาทีทุกคน บ่ตูมบ่ตามเลย ได้มาโตหนึ่งแล้วก็คือจะเงียบซี่ๆอยู่ เป็นจั่งใดนี่ บ่ตูมบ่ตามเลยทุกคน เงียบจี้ซี่อยู่ หาลุ้นนำกันเพลินๆทุกคน หาเขากิน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเบิ่งหลังพุ้นก่อนทุกคน หลังหนึ่ง ผมใส่ไว้ตรงเทิงพุ้นหลังหนึ่งทุกคน เดี๋ยวถ้าเขาบ่กินจะได้กู้มาเลยทุกคน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเบิ่ง โอ้ย บ่กินซ้ำทุกคน นั่นเห็นบ่นะ ทุ่นยังลอยอยู่ ถ้าเขากินในทุ่นจะจมทุกคน สรุปแล้วมื้อนี้ก็ได้โตเดียวเลยทุกคน นี่ ได้ส่ำนี้ก็พอเนาะทุกคน เห็นบ่นี่ ได้มาโตเดียวทุกคน ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ สั้นแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ